สวัสดีครับ วันนี้ The Top Good Car มีรถมาให้ชมกันหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันเจ็ด สีเทานะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงประกันภัยชั้น สาม บวกหมดปี หกเก้า นะครับ คันนี้ใช้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมสีรอบคันกันก่อนนะครับ สภาพสีคันนี้ผมตีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันแบบนี้นะครับ สีเงาเงาฉ่ำๆแลกเกอร์ไม่ลอกไม่ล่อนสีไม่มีซีดเลยนะครับ แทบจะไม่มีร่องรอยเลยนะ สภาพสีคันนี้ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ ที่สำคัญเลยเป็นรถบอดี้เดิม ไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทางเราคัดรถคุณภาพมาให้กับลูกค้าแน่นอนนะครับ อันนี้สีรอบคัน สภาพแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรายละเอียดไปพร้อมกันเลยครับผมนะครับ มาครับเริ่มกันที่กระจังหน้ากันก่อนเลยนะครับ เป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับ ยังเงาเงาฉ่ำๆไม่แตกไม่ร้าวไม่ลอกไม่ร่อนเลยนะครับ มาพร้อมไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ โคมไฟใสๆแบบนี้เลย มีไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งสองฝั่ง ระบบไฟทางเราเช็คให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับสเกิร์ตรอบคันสภาพสวยนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวเลยนะครับ คันนี้ได้เป็นแม็กขอบ สิบหก นะครับ สภาพแม็กสวยทั้งสี่ล้อนะครับ รัดยางโยโกฮาม่านะ สองหนึ่งห้า หกสิบ สิบหก ปี ยี่สิบสอง นะครับ ดอกยังหนาๆแบบนี้ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลย คันนี้เป็นระบบเบรกดิสสี่ล้อเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มีระบบ เอ บี เอส มาให้นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับกระจกมองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวนะครับ ไฟติดครบทั้งหมดนะครับ มีคิ้วกันกระแทกข้างประตูมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่มีเพเยอนะ ไม่แตกไม่ร้าว โครเมียมสวยๆแบบนี้นะครับ อันนี้สภาพสีนะ เงาฉ่ำสะท้อนแสงแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ได้เป็นกระจกโตโยต้าแท้ทั้งแปดบานเลยนะครับ ตัวรีดน้ำกระจกนะครับ ตัดโครเมียมแบบนี้นะครับ รอบคันเลยนะครับ ถือว่าดูหรูหรามากขึ้นนะครับ มีมือจับโครเมียมมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทั้ง สี่ บานเลย ของ Camry นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ของ Toyota แท้เดิมๆจากโรงงานนะครับ สภาพไฟไม่แตกไม่ร้าวเลยนะครับ โลโก้ Camry นะครับ สปอยเลอร์ด้านท้ายนะครับ แนบชิดสนิททุกมุมแบบนี้นะครับ แลกเกอร์ไม่ลอกไม่ล่อนเลยนะครับ โลโก้ สองจุดศูนย์ จี นะครับ ไฟท้ายนะครับ ไม่แตกไม่ร้าว ระบบไฟใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ ทางเราตรวจสอบให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาพร้อมไฟทับทิมทั้งสองฝั่งไม่แตกไม่ร้าวอีกเช่นกันนะครับ สเกิร์ตรอบคันสภาพยังสวยนะ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ มาพร้อมชุดแต่งท่อคู่มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมภายในกันต่อเลยครับนะครับ เปิดเข้ามาภายในคันนี้นะครับ จะเป็นสี two-tone สีเทาดำสลับสีเบจนะครับ ภายในแซมลายไม้แบบนี้นะครับ ภายในก็จะกว้างขวางประมาณนี้เลยสะอาดสะอ้านนะครับ ทางเราทำการสปาให้พร้อมใช้งานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้ได้เป็นกระจกไฟฟ้า สี่ บานนะครับ ออโต้ทั้ง สี่ บานเลย มาพร้อมหน้าปัดเรือนไมล์สะท้อนแสงสีขาวแบบนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน กิโลเป็นเลขไมล์แท้นะครับ มีประวัติสามารถตรวจสอบได้ ทางเราไม่มีการกรองไมล์แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ระบบใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ มาพร้อมระบบ cruise control ควบคุมความเร็วนะครับ คันนี้สามารถปรับไฟหน้าเป็นแบบออโต้ได้นะครับ สว่างอัตโนมัติในเวลากลางคืนนะครับ คันนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้จุดที่หนึ่ง อันนี้แอร์แบ็กจุดที่สองนะครับ สภาพคอนโซลคันนี้นะครับ สวยใสไร้ริ้วรอยเลยนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ปกติก็จะแตกร้าวกันไปบ้างนะครับ แต่คันนี้ไม่แตกไม่ร้าวเลยนะครับ ดูแลรถค่อนข้างดีนะ จอดในร่มตลอดนะครับ ระบบวิทยุเดิมจากโรงงาน เครื่องเสียงเดิมโรงงานนะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ เปิดให้ฟัง
ประชุม อาร์ บี ซี และจี
นะครับ
บี ซี ครั้ง
ระบบวิทยุปกติ แอร์เป็นแบบดูโอนะครับ สามารถปรับอุณหภูมิฝั่งผู้โดยสารด้านข้างได้นะครับ เพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิได้นะครับ หรือถ้าปรับฝั่งคนขับก็ได้ เพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมินะครับ ระบบแอร์ใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ ทางเราเช็คให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับ มีที่ใส่ของมาให้ สาม จุดนะครับ อันนี้จุดที่หนึ่งนะครับ อันนี้จุดที่สองนะครับ แล้วก็ด้านนี้จุดที่สามนะครับ เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ มีที่ใส่แว่นมาให้ด้วยนะครับ เรื่องตรงนี้ก็สปริงลงมาได้เลยนะครับ ระบบไฟปกตินะครับ ม่านบังแดดมีกระจกมาให้ในตัวนะครับเปิดแล้วไฟจะติดแบบนี้นะครับทั้งสองฝั่งนะ ติดครบทั้งหมด นะครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้เป็นเบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ อันนี้สามารถผู้โดยสารด้านหลังสามารถปรับได้นะครับจะเลื่อนขึ้น แบบนี้หรือจะขยับขึ้นด้านหน้าแบบนี้ได้ นะครับใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับ อันนี้สภาพหนังนะ มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างเพียงเล็กน้อยนะครับแต่สภาพหนังยังตึงๆแบบนี้อยู่ นะครับ ระบบเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้าใช้งานได้ปกตินะครับ จะปรับให้ดู เลื่อนเดินหน้า ปรับขึ้นนะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งหมดนะครับหรือจะเลื่อนมาด้านหน้า ใช้งานได้ปกติทั้งหมด นะครับเดี๋ยวมาดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันครับ เปิดเข้ามาห้องผู้โดยสารด้านหลังก็จะกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับคันนี้มีแอร์หลังมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมกับพรมของ Toyota แท้ นะครับ ให้ดูสภาพหนังคันนี้นะครับด้านหลัง สภาพสวยเลยนะครับมีร่องรอยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง นะครับอันนี้สภาพหนังนะ มีที่พักแขนตรงกลางนะครับ พร้อมกับที่ใส่แก้วน้ำ สามารถเอื้อมไปหยิบของ ห้องสัมภาระด้านหลังได้ด้วยนะครับ มีไฟกลางเก๋งมาให้ด้วยนะครับ ติดครบทั้งหมด นะครับ เดี๋ยวมาดูห้องสัมภาระด้านหลังกันครับ เปิดเข้ามานะครับห้องสัมภาระด้านหลังก็จะกว้างขวางประมาณนี้เลยนะครับสามารถเก็บของได้เยอะแยะเลย นะครับ มาพร้อมกับยางอะไหล่นะครับ เม็ดสปอตเดิมๆแบบนี้นะครับซีลกาวสีโตเกียวเดิมๆแบบนี้รถไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักแน่นอน นะครับ มีแม่แรงมาให้เป็นที่เรียบร้อย นะครับ พร้อมกับตัวขันน็อตล้อนะครับจะอยู่ตรงนี้ นะครับ เผื่อเหตุกรณีฉุกเฉิน นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมห้องเครื่องคันนี้กันต่อเลยครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับหรือว่าเครื่อง สองพัน นั่นเองนะครับ คันนี้ใช้น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ ให้ดูบอดี้รถกันก่อนนะครับ เม็ดสปอตเดิมๆอยู่ครบทั้งหมดนะครับ บอดี้เดิมๆคานหน้าเดิมๆแบบนี้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทางเราตรวจเช็คมาให้เป็นที่เรียบร้อย นะครับเม็ดสปอตสวย ฝากระโปรงไม่มีโดนเลยนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับฉลากมอกนะครับสติกเกอร์แอร์ ที่สำคัญฝากระโปรงแท้โตโยต้า นะครับ คันนี้เครื่องยนต์นะครับเราตรวจเช็คให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างหม้อน้ำระบบไฟ นะครับที่สำคัญคันนี้เปลี่ยนโช้ค ทั้งสี่ต้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นโช้คของไทอินนะครับ นุ่มเงียบแน่นอนนะครับ น้ำยาหม้อน้ำเราใช้เป็นของ Toyota แท้นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องยนต์คันนี้กันนะครับ เสียงเครื่องยนต์คันนี้นะครับรอบก็จะนิ่งๆประมาณนี้เลยนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางไกลได้แน่นอนนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แอ่งด้านล่างไม่มีเยิ้มนะครับทางเราตรวจเช็คให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เสียงเครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปราคาของเจ้า Toyota Camry คันนี้กันครับมาครับมาครับสรุปค่าตัวของเจ้า Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี คันนี้กันนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะครับทางเรามีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยอยู่แล้วนะครับ ส่งเองกับมือถึงมือลูกค้าแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในสภาพรถที่สมบูรณ์นะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ในเบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม สี่ เจ็ด หก เก้า นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดรถคุณภาพดีๆรถสวยๆแบบนี้นะครับฝากกดติดตามเพจ The Top Good Car ไว้ด้วยนะครับทางเรายินดีให้บริการนะครับวันนี้ The Top Good Car ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคันหน้านะครับสวัสดีครับ